Profit Jump นะครับเรื่องของกำไรนะพุ่งขึ้น สิบห้า เท่า ก่อนหน้านี้เนี่ย Q ที่แล้วเนี่ย Samsung เนี่ยพุ่งขึ้นเรื่องของการขายสมาร์ทโฟน แล้วก็เปลี่ยนคอนเซปต์ เอ ไอ เอ ไอ สมาร์ทโฟนนั่นแหละ ประสบความสำเร็จไปนะเป็น เอ ไอ phone อันแรกอะไรก็เป็นแรก ๆ หมด อะไรที่มันเกาะกระแส เอ ไอ ก็ได้ไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Samsung มี integrate เอ ไอ เข้าไปในเครื่องเลย ซึ่งสะดวกสบายมากในการใช้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมว่า เอ ไอ Samsung ยังไม่ค่อยดีนะเพราะว่าผมใช้หลายตัวชอบใช้ตัวอื่นมากกว่า แต่ว่าถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นมันไม่มีไง เพราะฉะนั้น Samsung ก็เลยได้อานิสงส์ตรงนี้ไป มา Q นี้อีกก็ยังคงเติบโตอีกนะครับ แต่คราวนี้ไม่ได้เติบโตจาก เอ ไอ Phone แล้วนะครับ เติบโตจาก Memory ครับ ยอดขาย Memory ของ Samsung พุ่งสูงขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นตัว ดี RAM เอง แล้วก็ตัว NAND Flash ขึ้นทั้งคู่เลยนะ แล้วก็ เอส เค Hynix ด้วยนะใน เอส เค Hynix ก็ขึ้นกระจัดกระจายนะครับ High Bandwidth Memory เนี่ยก็ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันบ่งบอกถึงอะไร มันบ่งบอกถึง demand กลับมาแล้ว ก่อนหน้านี้เนี่ย Memory วงการ Memory หลายๆคนจะทราบซบเซาเพราะว่าไม่มีใครซื้อ แล้วก็สภาพเศรษฐกิจแย่นะ Memory ผลิตออกมาล้นโลกนะ ไม่มีใครซื้อ แล้วก็ทำให้หุ้นตก บริษัท Memory ค่อนข้างแย่นะ ตอนนี้กลับมาแล้วนะครับคึกคักดึกดัก แล้วก็กำไรแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆนะฮะเรื่องของ Memory อืมว่ากันไป เราไปดูกันนิดนึงนะฮะ อีกข่าวหนึ่งของ Nikkei Asia ก็บอกเช่นเดียวกันนะว่า Samsung Chip Comeback เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ ไอ Competitions นะมีมียอดขาย Memory ที่สูงขึ้นอย่างชัดเจน แล้วก็ประกาศสักดากันแบบเต็มเต็มตัวเลยนะครับ Memory เนี่ยมันมี สอง ตัวนะฮะในในข่าวเนี่ยหลายคนจะไม่ทราบนะพูดนิดนึงก็ได้นะแต่นิดนึงนะตัว ดี RAM นะหรือ Dynamic RAM Dynamic RAM เนี่ยจะใช้ตัว Capacitor Cells นะหรือตัวเก็บประจุเซลล์แบบเซลล์นะในขณะที่ตัว NAND Flash นะจะใช้ตัว Grid Memory นะแตกต่างกันนะ หลายคนฟังข่าวบ่อยแล้ว แต่ไม่เข้าใจ ดี RAM กับ NAND Flash ผมพูดความแตกต่างง่ายๆให้ฟังแล้วกันนะ ใครใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไร ใครไม่รู้ก็ว่าไปในขณะที่เป็นอาจารย์สอนไฟฟ้านะฮะตัว ดี RAM เนี่ยมันคืออยู่ในพวก Memory ชั่วคราวนะพวก RAM แล้วก็ตัว NAND Flash เนี่ยมันก็อยู่ใน Memory ที่มันถาวรหน่อย เช่นพวก เอส เอส ดี อะไรแบบนี้นะ เอส เอส ดี ที่มันเร็วๆ solid state นะ NAND Flash เนี่ยมันจะอ่านได้เร็ว แต่เขียนจะช้าหน่อย เขียนจริงก็ไม่ช้าหรอกใน เอส เอส ดี มันก็เร็วจะตาย แต่ว่าเมื่อเทียบกับ ดี RAM เนี่ย Dynamic RAM เนี่ย Dynamic RAM ยังไงก็เร็วกว่านะครับนี้ข้อดีข้อเสียมันแตกต่างกัน Dynamic RAM เนี่ยเนื่องจากมันใช้ capacitor ในการเก็บตัวเก็บประจุเนาะ capacitor คือตัวเก็บประจุนะมันก็ต้องมีการชาร์จกับ discharge มันเหมือนแบตเตอรี่อะเราชาร์จไฟเข้าไป พอชาร์จไฟปั๊บไปปั๊บเซลล์นั้นมันก็จะ represent หนึ่ง อันไหนไม่ชาร์จก็ represent ศูนย์นะข้างใน memory มันก็เป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ถูกป่ะมันก็เป็น หนึ่ง กับ ศูนย์ หนึ่ง กับ ศูนย์ หนึ่ง กับ ศูนย์เนี่ยอันไหนชาร์จก็ หนึ่ง อันไหนไม่ชาร์จก็ ศูนย์ แต่ว่า capacitor เนี่ยมันเหมือนแบตแบตเนี่ยเวลาคุณไม่ได้ใช้งานนานๆเนี่ยนะแบตมันตัวนิดเดียวเองอะ capacity มันนิดเดียวเอง มันจะ discharge เร็วมากนะเหมือน power bank อะถ้าคุณไม่ใช้ เดือน สอง เดือน สาม เดือนเกิดอะไรขึ้นครับ คุณชาร์จไปเต็มก็จริงนะ ไฟมันก็ค่อย discharge เขาเรียก discharge ก็จะลดลงลดลงลดลง เพราะฉะนั้นเนี่ยไอเซลล์ที่มันเคยเป็น หนึ่ง อยู่เนี่ยตอนแรกมันเต็มเราชาร์จเต็มสักพักเนี่ยมันลดลงลดลงลดลงจนมันเป็นศูนย์เดี๋ยวมันข้อมูลมันจะผิดไงมันอาจจะกลายเป็นศูนย์ก็ได้ที่จริงๆมันเป็นมันคือ หนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อเสียของไอ้ DRAM พวกนี้เลยมันก็ต้องมีการ recharge อยู่เรื่อยๆนะเรื่องเขาเรียก refresh นะฮะ refresh rate DRAM จะต้องมีการ refresh ในขณะที่ตัว NAND flash ไม่ต้องนะครับตัว เอส เอส ดี ไม่ต้องก็ว่าไปอันนี้คือความแตกต่างนะหลายคนก็จะไม่รู้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย Samsung ผลิตทั้งคู่ได้อานิสงส์ทั้งคู่ไปเต็มๆกำไรขึ้น สิบห้า เท่าเมื่อเทียบกับปีที่แล้วโคตรเยอะเลยนะสำหรับ Samsung